เที่ยวก่อนดีหรือว่าค่อยเก็บเงิน หรือเก็บเงินก่อนแล้วค่อยไปเที่ยว หรือว่าเที่ยวไปด้วยเก็บเงินไปด้วย หมายถึงว่าดูทำตกไหม
บ้าเหรอ
เอ้าเราไปถามความคิดเห็นคนทั่วไปมานะฮะว่าเขาคิดยังไงกับช่วงนี้ฮะทิปป๊อปครับ
เที่ยวก่อนเก็บเงิน หรือว่าเก็บเงินก่อนเที่ยวดีคะ
เก็บเงินก่อนเที่ยวค่ะ เพราะถ้าไม่มีเงินก็ไปเที่ยวไม่ได้
เก็บเงินก่อนเที่ยวค่ะ ก็ต้องมีเงินให้พร้อมก่อนที่จะไปเที่ยวพอไปเที่ยวจะได้ไม่เกิดปัญหาพะวง
เก็บเงินก่อนแล้วค่อยเที่ยวครับ ถ้าไม่มีเงินคงจะเที่ยวไม่สนุก เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินแล้วเที่ยวแล้วมันอุ่นใจครับ
เที่ยวก่อนเก็บเงินครับผม ตอนนี้เราไปเที่ยวแล้วยังสนุกยังอินกับการเที่ยว เพราะถ้าเกิดเก็บเงินก่อนแล้วจะรู้สึกว่ามันใช้เวลานานไปแล้วช่วงอารมณ์ passion มันจะหายไปครับ
ของผมก็น่าจะเก็บก่อนแล้วก็ค่อยไปเที่ยว เพราะว่าเผื่อแบบมันมีเรื่องฉุกเฉินอะไรที่เราต้องใช้เงินจริงๆมันจะได้มีเอามาใช้ได้
แล้วเรามีวิธีการเก็บเงินยังไงที่แปลกอะแต่ว่ามันได้ผล
ก็เก็บวันละ 50 บาท แบงค์50 หรือเก็บแบงค์100เก็บทุกวันเก็บทุกวันเก็บทุกวันฝึกความมีวินัยของตัวเองครับ
หักจากเงินเดือนเลยค่ะ ได้เงินเดือนมาก็หักแบ่งทุกเดือนทุกเดือน
อ๋อเก็บแต่เหรียญบาทอะค่ะ พอมันมีเหรียญก็เอาไปใส่เอาไว้จนเต็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอถึงเวลาก็ไปขุดมันออกมาใช้
ถ้าเกิดมีเงินเข้าก็จะหักออกก่อนไปเลย 50%เอาไปไว้บัญชีเก็บที่เราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยครับ
จะเก็บสะสมพวกแบงค์50ไว้อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเราอะเพียงพอต่อการใช้ชีวิตไหมคะ
ตอนนี้ก็เพียงพออยู่นะครับ
ถ้าใช้แบบจำเป็นเพียงพอค่ะ
ก็พอบ้างไม่พอบ้างค่ะ แล้วแต่ว่าเดือนนั้นเนี่ยใช้ไปกับอะไรมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าไม่พอทำไงคะต่อเดือน
ไม่พอก็มาม่าไปละกัน
สำหรับผมไม่พอ
ไม่พอเหมือนกันครับ
แล้วเวลาค่าใช้จ่ายไม่พออย่างเงี้ยทำไงคะ
ก็พ่อแม่
พี่เคยทำประกันชีวิตไหม
ตอนแรกไม่เคยคิดจะทำเลย แต่ว่าก็หลังๆเนี่ยทำประกันไว้สำหรับลดหย่อนภาษีครับ
ยังไม่เคยทำประกันชีวิตครับ
ผมยังไม่เคยเลย
มีอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่คิดแล้ว
เมื่อก่อนไม่เคยแต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้วค่ะ
คิดไหมคะว่าเราอยากจะทำประกันชีวิตสักอายุเท่าไหร่
ก็ทำตอนนี้แล้วค่ะ พอดีว่าก็ 30 กว่าแล้วค่ะก็เลยทำ
วางแผนไว้ก็ขออีกสัก 5 ปีแล้วกันฮะ
ประมาณ 25
ก็ผมคิดว่าน่าจะทำช่วงประมาณสัก26 27 ประมาณนั้นครับ
แล้วคิดว่าการทำประกันชีวิตค่ะสำคัญไหมคะ
สำคัญนะคะ เพราะว่าบางทีคือเราก็ไม่รู้นะคนข้างหลังของเราอะต้องมารับไอ้ภาระหนี้ของเราอะไรไหมก็เลยทำทั้งแบบประกันอุบัติเหตุด้วย แล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกอสังหาที่เราซื้ออะค่ะ ก็เลยแบบว่าทำไว้ก็คิดว่าคุ้มค่าค่ะ
มันอยู่ที่เงื่อนไขที่เขาทำประกันชีวิตกันครับว่าจะใช้สำหรับค่ารักษาพยาบาลหรือใช้เป็นเงินออม มันก็เหมือนเราซื้อความเสี่ยงในอนาคตครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะไรที่จะเกิดในอนาคต
ทั้งประกันชีวิตประกันสุขภาพมันก็เป็นที่รองรับเวลาที่เราแบบเจ็บป่วยหรือต้องนอนโรงพยาบาลหรือเกิดอะไรขึ้นมา
นอกจากลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ยก็จะทำให้ดูแลคุ้มครองตัวเอง แล้วก็ไม่เป็นภาระเวลาที่เราไม่จากไปคุ้มแน่นอนครับถ้าทำ
หลังเกษียณอยากทำอะไรดีคะ
คิดว่าน่าจะไปทำไร่ไถนามั้งคะอาจจะต้องไปอยู่กับธรรมชาติบ้างพักบ้างอะไรบ้าง
ไม่คิดเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ายังสนุกกับตรงนี้อยู่กะว่า 60 ก็ยังจะทำงาน
อยากไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าค่าครองชีพก็น้อยแล้วก็ธรรมชาติกว่ากรุงเทพ
ช่วงที่ยังไม่เกษียณก็จะเก็บเงินไว้เยอะๆ แล้วก็หลังเกษียณก็อาจจะไปเที่ยวรอบโลกอะไรพวกนี้
ยังคิดไม่ออกเพราะว่าอีกนานจะเกษียณเพราะว่าหน้ายังเด็กอยู่ แต่ว่าคิดว่าต้องหาอะไรทำแหละ คนเราทุกคนต้องมีความคิดยิ่งแก่ยิ่งมันยิ่งคิดได้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยแก่คิดได้น้อย
พี่คนสุดท้ายนี่เขาชัดเจนดีนะ
หน้าเขาเด็กอยู่
ทำทำไมฮะเอาไว้ลดหย่อนภาษีครับ
<laughs> อ่ะพูดนะว่าควบคู่กันไปเก็บด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยใช้เวลาใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า
ใช่ คือใช้ชีวิตอ่ะคือดีที่สุดแต่ว่าใช้อย่างมีสติ
ใช่แล้ว อย่าเกินตัวแค่นั้นเองนะคะเป็นห่วงทุกคนนะ